เอา เออ เดี๋ยวนะครับกัดทิ้งไว้ประมาณอยู่สัก หาหาวินาทีครับเอาลองเบิ่งครับ เออเออ เออ คือบ่คือบ่คือบ่ ฮึบ ฮึบเอ้า อย่างปลาท่าเกลือครับบรรยากาศ น้ำไหล สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าววิทยาช่องวิทยาพาลองครับพี่น้องครับวันนี้บ่าววิทยาพร้อมทีมงานครับ สิพามาตึกแหครับหาปูหาปลากินครับพี่น้องช่วงน้ำลากำลังมาครับฝน บรรยากาศฝนกำลังลิ่นๆครับพี่น้อง ไปไปชมกันพี่น้อง นี่ครับ พร้อมทีมงาน นี่บ่าวจอบครับ วันนี้บ่าวจอบเพิ่นได้แห นี่ครับ อันนี้บ่าวนุตอนนี้เพิ่นกำลัง ตกแต่งครับ ย่อพี่น้อง ครั้งแรกได้เลยนี่พี่น้อง
ลองเบิ่งลอง
กับทีมงานนี่ครับ <laughs> บ่เคยเห็นเด้อย่อครับ ลองเบิ่งครับวิทยาพาลองเนาะมื้อนี้
เอาไม่ไว้หน่อยไม่ไว้
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ ถึงว่าประมาณสองเมตรเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่ง
อ่าเห็นมาครับไอ้ไส้นุ่งเพิ่นครับ อันนั้นนี่นี่อยู่หน้ากระสารถ เด็ก โอ้เอามาน้ำอยู่โอ้
โอ้ยหาอยู่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง แต่ก็ต้องรอเบิ่งครับ นี่ครับน้ำไหลครับอยู่ฝายอยู่ฝายหน้าบ้านบ่าววิทยาเองครับ ออกมาจากบ้านบ่าววิทยานี่อยู่กับประมาณอยู่ร้อยเมตรครับ นี่ครับมื้อนี้เซียนแหบ่เห็นครับพี่น้องมื้อนี้พาทีมงานมาจอบเลยเด้นี่ สิมานบ่มานเนาะ <laughs> ต้องติดตามกันครับ บรรยากาศตอนนี้ก็น้ำ ถือว่ามีแล้วครับในเขาในหน้า ในหน้าในตะกร้าเนาะครับพี่น้องก็ถือว่าน้ำมาเรียบร้อยแล้วฝนก็ตก สี่ห้ามือซ้อนๆกันแล้วครับพี่น้อง นี่คือฟ้าคือฝนครับ
นั่งไหนบ่
เอาทางล่างสิ บ่เอา จังจังไหน เอาลงล่างบ่
ไม่ให้ขายเหรอ
เอาเอาเอาทางห่างนี่ละทางห่าง อ่าพร้อมกับเซียนเหีย เป็นไงเนาะบ่าวจอบ ไปป้าที่ สิพ่อได้วะล่ะ <laughs> ต้องรอผลงานเนาะครับเนาะ
พอได้ครับแต่ว่ามันมันบ่แดดครับ
เออ เออมันบ่แดดมันก็ต้องเป็นกับมันมีแดดมีอันนี้นำเด้อพี่น้องพูดถึงนะครับ คันมีแดดส่องลงมาแน่น้อยนึงนี่ก็ถือว่าปลามันก็สิเต้น อ่านี่ครับบรรยากาศน้ำไหลครับ อยู่ฝ่ายอำเภอหน้าบ้านบ่าววิทยาเองครับพี่น้อง ออกจากบ้านบ่าววิทยามากับประมาณร้อยเมตรครับ ร้อยเมตร อ่ะ ไปชมน้ำกันครับ นี่คันแดดน้อยนึงนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง นี่ให้บ่าวจอบเพิ่นวานก่อนเด้อกับพี่ <coughs> กับบ่าววิทยากับสิพาสอบบ้านบ้านคือกันเหรอครับ <laughs> เอา เออ ไปลุ้นน้ำกันครับ มื้อนี้บ่มีเสียนแหมา หลายครับมื้อนี้ครับ นะคุณบ่าวนุทางคุณครับ อันนั้นย่อย่อนี่ก็ครั้งแรกเลยเด้พี่น้อง แต่ตัวนี้ก็ยัง มันบ่แดดนะครับ อันแดดน้อยนึงนี่ก็ ปลานี่บ่ต้องห่วงแล้วพี่น้อง มาลุ้นลุ้นน้ำกันครับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่อยากออก โอ้ เออพอดูยกย่อครับ อ้าวมื้อนี้ทั้งทั้งย่อทั้งแหงเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับ <laughs> บ่มี อ่ะ ไป โอ้มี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 อยู่พี่น้อง อ่า นี่ถือว่า เก็บเรื่อยๆพี่น้องเก็บเรื่อยๆต้องแต่ก็ต้องรอนะครับต้องรอต้องรอไปเรื่อยๆครับว่า ปลามันสิเต้นนะพี่น้องอันนี้ ทดสอบเบิ่งซื่อๆพี่น้อง คนก็ยังคนได้มาดอกอะก็สิพากันนั่งจอบเอาล่ะบัดนี้ นี่ครับ นี่พี่น้องเพิ่นก็ ตันน้ำไว้ตั้งแต่น้ำมาแรกๆครับ ให้มันไปถ่วมไอ้ให้มันไปทั้งหลอดทอไปใส่เขาเนาะพี่น้องแต่ว่าถือว่าตอนนี้ก็ หลายแล้วครับหลาย น้ำอาจสิพอเพียงกันแล้วพี่น้อง ถึงว่าเพียงพอละพอเพียงเนาะ แต่ตอนนี้ก็ระบายกันออกครับ เพราะว่า พายุเขาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับ นี่ กำลังเอาลงเลยพี่น้อง มันคือยังเงียงๆ เอาลงไปสุดอีกเบื้องเหรอ ฮะ <laughs> โอ้แต่ถึงต้นละโลผมว่าไม่ฮักเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> วิทยาพาลองครับมื้อนี้ครับ มือใหม่เนาะ เออ <laughs> อย่าพาห้าเลยพี่น้องเด้อโอ้ เอาแต่ยกอันนั้นนึง โอ้ โอ้ อันนี้มือใหม่ครับมือใหม่ทดสอบเบิ่งซื่อครับ หักแท้ละคันถึงต้นละโลนี่หักแท้ละเนี่ย โอ้เดี๋ยวครับต้องเอาใหม่ครับ โอ้ท่านผู้ชมหัวเราะบ่ บ่แม่นริมมูลเนาะอยู่นี่ริมห้วยครับพี่น้อง เอา ฮะ เออ อัน ฮะพี่น้อง เดี๋ยวนะครับกัดทิ้งไว้ประมาณอยู่สัก หาหาวินาทีครับเอาลองเบิ่งครับ เออเออ เออ โอ้หนักแค่พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ยเนาะมือใหม่ครับวิทยาพาลอง เอา เดี๋ยวไปแก้ไขไหมครับ โอ้ยเนาะ เออ เออไป ไปเดี๋ยว บ่าววิทยาพาไปชมไหมไหมครับ ไม่กับสีบ่พานแล้วล่ะล่ำกับฮักแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้ อ่า ไม่ฮักเลยไอ้ไส้มันยกขึ้นว่าแต่ป้าโตบักไงนึงครับพี่น้อง เอาแต่ฝาก็ขึ้นยากแล้ว ถ้าถึงต้นละโลนี่ผมว่าผมต้องเนี่ย โอ้ยเนาะ
ยังนี่
โอ้
ตุ้มบ่นี่
สวัสดีพี่น้องเนี่ยพานสี โอ้ นี่ วันนี้พานสีนี่นี่พานสีนี่เพิ่นก็ ทีมงานมาวิทยาได้ครับนี่ก็เอาต่อได้นี่นี่เรื่องต่อนี่บอกพานสีได้ครับ มื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศอยู่น้ำไหลครับ อ่ะ เสียนทองครับอ่ะสวัสดีพี่น้องนะสวัสดีพี่น้องนะเอ้ยมื้อนี้เสียนทอง นี่ โอ้เสียนทองใสมื้อนี้เพิ่นก็มานะพี่น้อง เบิ่ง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  มื้อนี้อุปกรณ์ก็มีทั้งแหมีทั้งย่อครับพี่น้อง กับบรรยากาศนี่ครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับ พี่น้อง ถือว่าบรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง อ่านี่เสี้ยนท่วงนะเออ อันนี้เสี้ยนท่วงเพิ่นครับ เสี้ยนทองนครโนนเปือย ผ่านท่วงครับผ่านท่วงมื้อนี้ นานี่ก็ พออยู่พอกินข้าวขันว่าปลานะพี่น้อง บ่ได้หาไปขายครับหาอยู่หากิน ตามภาษาพื้นบ้านของคนอีสานครับ อ่าบ้านแรกของ พานทอง โอ้ เอา สองตัว สามตัว อ่า ต้องรอเบิ่งครับว่านี่ครับ ว่า ปลานี่สิเต้นบ่เนาะ ครับ คันว่ามันต้องมีแดดมีหยังแน่นะพี่น้องตอนนี้มันบ่มีแดดเนาะ แต่ว่าก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่านี่ครับแดดกำลังออกแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศฝ่ายอำเภอครับ เลยหน้าบ้านบ่าววิทยามาร้อยเมตรพี่น้อง ไปสิมาตึกมาหยังนี่มาได้เลยเด้อพี่น้อง บ่หวงบ่ห้าม ว่าแต่หมานครับ
ไปผมเลย
หมานไผหมานมัน
ไปผมเลย
โอ้ โอ้วานวานมาได้ทางไหนเอา
มันต้องไว้
โอ้นี่ อันนี้ อาวา วิทยาครับอันนี้ เราวานมาจากห้วยใหญ่ครับพี่น้องนี่ หมายห้วยใหญ่แม่นบ่ครับเอา นี่ก็ถือว่าหมานี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้
นี่เป็นห่วงรถ วันรถรถ
นี่
ถ้ารถจอดอยู่กลางป่ากุญแจก็อยู่เนาะ
หมานี่พี่น้องนี่ปลาหลด ปลาขาวปลาอีไทยปลากาครับ นี่มาแต่หมายอยู่ห้วยใหญ่ครับ หลังบ้านบ่าววิทยาลงไปพุ่นนะครับทั้งปลาทั้งไฮ <coughs> อ่าเซียนแหตอนนี้ก็ หมากหลาหลายตาพี่น้องเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ เอาต้องลองเบิ่งเนาะไอ้ไส้ คือบ่คือบ่คือบ่ คือ คือ เอ้า เฮ้ย โอ้ยหมาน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 โอ้ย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  โอ้ โอ้หลังจากเปลี่ยนหมายใหม่ครับ เอาพี่น้อง นี่ นี่ โอ้หมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเด้อ อืมหมานอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผลงานเราครับ นี่ครับ แต่พอได้กินอยู่พี่น้อง หาสิมาปิ้งเอาบรรยากาศได้บ่เดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องผลงานเราหมานอยู่ครับหมานอยู่ อย่างปลาท่าเกลือครับบรรยากาศ น้ำไหล นี่ครับน้ำกำลังขึ้นกำลังมาเลยพี่น้อง ฝนก็เริ่มย่อยเนี่ยครับ ฝน ทางคุณพี่น้องเพิ่นก็ยามม่วงครับ
นั่นเดี๋ยวเพิ่มมึง
อย่างฮ้อนๆพี่น้อง นี่ปิ้งปลาครับปิ้งปลา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เบาวิทยา
อย่าลืมดิอย่าลืมดิล่ะ
ช่องวิทยาพาลองน้ำแหน่ด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวสองมึงหมดตี
สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ